สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วที่ใครจำได้นะครับ ผมได้ mark เจาะรูแล้วก็เอาอุปกรณ์วางทั้งหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดนี้ผมแค่สวมไว้เฉยๆนะ ผมใส่บูทเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะหม้อแปลงก็เจาะรูเรียบร้อยนะแต่ยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวายสายไฟเป็นจุดๆไปนะครับ แล้วก็ผมได้สั่งอะไหล่ไปนะครับ เจ้าของแท่นนะครับ ที่ EP ที่แล้วที่ใครได้ดูนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ วิ่งเป็นบาร์วิ่งเป็นแบบ dot นะครับ ที่ผมได้ทำการบัดกรีสายไฟตัวนี้ออกนะครับ เพื่อว่าให้วิ่งเป็นแบบ dot นะ ถ้าต่ออยู่เนี่ยจะวิ่งเป็นแบบบาร์นะครับ เป็นวงจรของเขาสามารถแก้ไขได้นะครับ ที่เราซื้อมาใส่กันนะครับเขาเขียนคำว่าบาร์นะครับสองขาตาไก่นี้นะให้บัดกรีติดกันนะครับ จะเป็นบาร์นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้บัดกรีติดกันก็จะเป็นวิ่งแบบ dot นะครับ แบบบาร์ก็จะวิ่งแบบยาวนะครับ แบบ dot จะวิ่งแบบทีละเม็ด2เม็ดนะครับ วิ่งกระแทกขึ้นไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำมาไงเขาใช้สายไฟนะครับ มาจ้ำเอาเลยนะครับ แล้วก็บัดกรีออกนะครับ แต่ว่าเจ้าของแท่นนะครับเขา ไม่ชอบหลอดไฟเป็นสีๆนะครับ ก็บอกว่าอยู่ในกล่องตัวนี้นะครับ ทำให้มันเป็นร่วมสมัยแล้วนะครับ ดัดแปลงอะไรไส้ในหมดแล้วก็เดี๋ยวหลอดไฟตัวนี้นะครับ ผมสั่งไป2วันเข้าวันที่3นะยังไม่มานะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหลอดใสๆอ่ะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ ก็จะเอาฝั่งนี้เป็นสีเขียวครับเจ้าของบอกให้ชอบสีเขียวครับแล้วก็เดี๋ยว3หลอดท้ายเป็นสีแดงนะ ของที่สั่งไปยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวายสายไฟตัวอื่นเป็นบางจุดก่อนนะครับผมลืมบอกไปนะครับ ตอนที่ผม test เสียงให้ฟังนะครับ ผมต่อไฟครับ V บวก V ลบแล้วก็ EE นี่เอาไปเข้าลำโพงใช่ไหมครับแล้วทีนี้นะครับตอนที่ผม test ลองนะครับถ้าต่อเข้า EE เนี่ยสำหรับที่ไม่มีขดลวด L นะครับมันก็ต้องใช้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับแต่บอร์ดไดรุ่นนี้ครับเขามีขดลวด L นะ ก็ต้องมาต่อตรงนี้นะครับพอ EE นะครับสัญญาณเข้ามาหาโมดูลนะครับโมดูลป้อนสัญญาณกลับนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับเข้ามานี่ครับนี่ครับจะมาเข้าจุดนี้นะผ่านขดลวด L นะครับเราก็จะมาออกขานี้นะ พอออกขานี้ปุ๊บเราไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ เห็นครับที่เขาเขียนว่า speaker นะครับตรงนี้นะครับบวกนี่นะครับเราไม่มีอะไรต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย รากฟันจากคำว่า EE นะครับเอามาใส่ตรงนี้แทนคำว่า EE ตรงนี้นะครับผมย้ายรากฟันตรงนี้ออกเอามาใส่คำว่า speaker บวกตรงนี้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวบางท่านตามมาตั้งแต่ EP แรกครับเดี๋ยวตรงนี้โผล่ขึ้นมายังไงครับคือผมย้ายขาลากฟันมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ต่อตรงนี้นะครับเอาไปเข้าป้องกันลำโพงนะ ผมจะวายสายไฟลักษณะนี้นะครับ ไฟ V บวกนะครับเป็นสีแดงนะครับเบอร์ 2.5 นะครับแล้วก็กาวนะครับ GND นี่นะสีเขียวนะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับแล้วก็ V ลบนะครับสายสีดำนะครับเบอร์ 2.5 นะแล้วก็ speaker นะครับนี่นะครับบวกนี่นะเป็นสาย3 square mil นะครับ3 square mil เป็นไงนี่นะครับ นี่ครับ 3.0 square mil นะ สีน้ำเงินนี่นะครับ ผมก็โยงแบบนี้นะของฝั่งโมดูลฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกันนะครับ โยงแล้วก็เอาสายไฟมารวมกันนะอันนี้ของโมดูลซ้ายกับโมดูลขวานะครับวายแบบนี้เลยนะของ speaker นะครับแล้วก็นี่ V บวก speaker อีกข้างหนึ่งแล้วก็ V ลบนะครับ นี่นะสีน้ำเงินนี่นะสีดำนะครับโยงไปใต้ลอดใต้พัดลมนะครับเอามารวมกันตรงจุดนี้นะ แล้วก็ออก ตรงนี้เลยนะครับ หลอดไฟที่สั่งไปนะครับ5มิลนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดบัตรกีเปลี่ยนเลยนะครับหลอดแดงๆนี่ผมก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นหลอดใสเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้หลอดของเก่านะ ไอหลอดเล็กๆทางล่างที่เป็นสีแดงผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสี มันจะมาซ้ำกันตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้ว่าจะใส่เป็นสีแดงหรืออะไรเขากลัวมันจะซ้ำครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ปึ๊บไฟ power จะเป็นสีน้ำเงินนะตอนแรกเป็นสีแดงนะ ลองเปิดดูนะครับจะติดแบบนี้นะ เห็นไหม ฝั่งนี้จะเป็นแบบดอทนะครับฝั่งนี้จะเป็นแบบบาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกีสายไฟออกแบบเหมือนกันสองข้างนะ ผมบัดกีสายไฟออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เอาท่อเอาหดหุ้มไว้นะครับเผื่อเจ้าของแท่นเขาอยากจะได้เป็นแบบบาร์นะครับจะได้เอามาต่อได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะ นี่นะครับ ก็คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ FC ท่านนี้เขาชอบเป็นแบบใสๆแบบนี้นะแล้วก็ให้มีแสงสีออกมาเลยนะครับ ไฟ VU เดี๋ยวผมใส่เอาไว้ในตัวเขาเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อนะผมจะให้ดูสายไฟบางจุดที่ผมต่อนะครับ อย่างตรงนี้นะที่ ผมให้ดูตอนแรกครับผมตอนที่ผมยังไม่ได้วายนะครับผมจะวายรวมกันมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นของ speaker นะครับจะมาเข้าฝั่งนี้นะอันนี้จะเป็นไฟบวกลบกาวนะครับแยกมาฝั่งนี้นะครับ2จุดตรงนี้นะ ก็จะมาขึ้น ใต้นี้นะ ของชุดไฟนะครับเนี่ยที่รอดอยู่เมื่อกี้นี้นะครับเอามาใส่ฝั่งบวกของ capacitor นะครับ แล้วก็สีดำนะครับก็เอามาใส่ลบนะครับฝั่งนี้ฝั่งลบนะอยู่ตรงกลางเป็นกาวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับสายแพรที่ทำไว้ตั้งแต่ EP ก่อนนะที่ของเป็นไฟเลี้ยงของ balance input อ่ะที่ผมเอามารอไว้ก็เอามาต่อเข้าไฟชุดใหญ่เลยนะเพราะว่า balance ตัวนี้ใช้รับไฟได้ถึง110เลยนะครับตรงนี้ครับที่ต่อ speaker นะครับทะลุรูขึ้นมานี่นะ ก็เอามาเข้านี่อันนี้ผมยังไม่ได้ท่อหดนี่ผมยังไม่ได้ลนนะผมแค่สวมไว้เฉยนะที่จะให้ดูก่อน ก็เอามาเข้า คำว่า M นะครับออก SPK นะครับของฝั่งขวานะครับข้างนี้ก็เป็นของฝั่งซ้ายนะครับก็มาเข้าฟิวนะครับฟิวใครฟิวมันนะครับที่ต้องลงกาวนะตรงนี้นะเส้นนี้นะสีดำนี่นะ เห็นไหมนี่นะครับเขาเขียนว่า G ตัวเดียวนะครับก็มาจากนี่เลยนะครับ นี่นะเส้นนี้นะ ก็มาจากชุดไฟที่ลงกล่องชุดใหญ่นะครับตอนนี้ก็มาจากชุดไฟที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับที่มาเข้าตรงนี้นะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ต่อหม้อแปลงนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน จับตั้งเลยดีกว่า นี่นะครับ ตอนที่เจาะ soft start นะครับจะใส่รูนี้นะเนี่ยสองรูนี้นะครับก็สายสัญญาณไฟ 210 โวลต์มาใกล้ volume นะครับ ผมกลัวมัน hum นะครับ ผมก็เลยต้องขยับขึ้นมาเจาะใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น bridge ไฟพัดลมนะครับ ผมเอามารอไว้นะ เดี๋ยวอันนี้ต่อ AC กับ AC นะครับ ผมจะเอาไฟ 24 นะครับ นี่นะครับ เขียวๆนี่นะ bridge rectify ใช้ไดโอด bridge 10 แอมป์กับ capacitor นะครับ 50 โวลต์นะครับ เพราะว่าหม้อแปลงไฟ 24 bridge rectify จะได้อยู่ประมาณ 33 34 35 ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาเข้า step down นะครับ พอเข้า step down ปุ๊บ เดี๋ยว down ก็จะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดก่อนค่อยต่อสายนะ ว่าผมจะปรับให้เหลือแค่ 7.5 โวลต์นะครับ เพราะว่ามาขับพัดลมนะครับ เพราะว่าที่ test พัดลมเปิดไฟ 7.5 โวลต์ครับ พัดลมเป่าเสียงกำลังดีนะครับ ถ้าปรับเป็น 10 โวลต์ 11 โวลต์ 12 โวลต์เนี่ยจะดังแรงมากเลยนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ drop ไว้นะครับ แล้วก็สาย volume เนี่ยนะมองไม่เห็นแล้วด้วย เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างนะครับ สาย volume ที่เข้าไปหา volume แล้วก็ตีกลับมานะครับ ก็จะมาเข้าเนี่ยครับฝั่งขวาเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเลยนะครับ พอดีเขามีรูอยู่แล้วนะครับ ก็เลยบังเอิญพอดีนะครับ มันจังหวะของเขาพอดีนะ นี่นะ ถ้าสังเกตดีนะครับเนี่ยมาโผล่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เนี่ยฝั่ง in ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่ง in ฝั่งนี้นะครับ ข้างใครครับเหมือนเขาออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับ จังหวะพอดีเลยหม้อแปลงพอเอาวางหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้เป็นน็อต M5 นะครับ แล้วก็อันนี้สายไฟนะครับ ของ 55 นะครับ 0 55 นะ 55 นี่คือสีน้ำตาลนะครับ 0นี่คือสีเหลืองนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำตาลนี่คือ 55 นะครับ ก็วิ่งมานี่นะครับ มาเข้าฝั่งไดโอด bridge นะ มาเข้าฝั่งไดโอด bridge ของฝั่ง AC 1กับ AC 2นะครับ ต่อประมาณนี้ครับ กาวก็ต่อตรงกลางฝั่ง capacitor เลยนะครับ ผมต่อไฟขอจากไฟป้องกันลำโพงมานะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ แล้วก็ตรงนี้กาวนะ GND นะ ส่วนตรงนี้เป็นไฟ protect นะครับ ติด protect ถึงจะแดงนะครับ เดี๋ยวตอนที่เปิดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เพราะว่าเขาป้องกันลำโพงแบบนี้นะครับ เอาไว้ใส่กับแท่นที่เป็นอะไรที่มี 2 เม็ดอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ว่าเวลา protect ติดแดงก็จะมีแดงครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีใส่นะครับ ผมเลยไม่ได้ใส่นะ ผมก็เลยเอาหลอดไฟบัตรกีติดตรงนี้ไว้ให้นะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ผมลนท่อหดแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ 12 โวลต์ผมก็มาขอแบ่งจากนี้นะครับ สีเขียวกับสีดำนะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินผมก็เอาไปจากนี่นะครับ เนี่ยไฟตรงนี้นะครับ ผมเอาเป็นไฟ on เครื่องนะครับ ผมต่อเป็นสีเขียวไว้นะ เพราะว่ามันทำเป็นไฟ protect ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดทำไปเป็นไฟ protect เนี่ยมันจะดับนะครับ มันเหมือนกับมันจะดับดูเหมือนกับเครื่องมันเสียอย่างเงี้ย ผมก็เลยติดให้ติดแดงเลยดีกว่าทำเป็นไฟ on เครื่องไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผ่านจาก soft start นะครับ ขาออก output นะครับ 220 โวลต์นะครับ ก็มาเข้าหม้อแปลงครับ สีดำนะ ส่วนอีกน้ำตาลกับเขียวนะครับ ผมก็ขนานมาเข้าของหม้อแปลงหม้อกันลำโพงนะครับ ครับมีอะไรไหมอันนี้วางแล้วก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ไฟ 24 โวลต์นะครับ สีเขียวสีเขียวนะ นี่นะครับ ผมเอาลอด มันจะมีรูนะครับ ผมลอดข้างล่างนะครับ แล้วก็เอามาโผล่ต่ออยู่ด้านล่างนะนี่ครับ มาโผล่เส้นนี้นะครับ เอามาเข้าบิดไฟพัดลมนะ เดี๋ยวลองหงายดูนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะสีเขียวที่ลอดมานี่นะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ มาต่อสีฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สีเหลืองน้ำเงินเหลืองนะ ไม่ได้ใช้นะ นะครับ ผมเอา มาตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่ไฟชุด15ไม่ได้ใช้อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นของพัดลมนะ ผมยังไม่ได้ต่อนะ เดี๋ยวผมขอเปิดแล้วก็ลองปรับโวลต์ดูก่อนนะครับ หลังจากที่วายสายไฟเสร็จหมดทุกจุดแล้วนะครับ ผมลองเอาสาย สัญญาณนะครับ RCA มาเสียบนะ ลองเอาโทรศัพท์นะ มาต่อเข้านะครับ ผมเปิดเพลงแล้วนะลำโพงต่อเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองผ่านหลอดโหลดอยู่นะครับ แล้วก็ volume ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแล้วนะนี่นะครับ ของเก่ามันจะเล็กนะ เปลี่ยนให้ฟิตเต็มนี่เลยครับ เต็มเบ้าเลยนะ เนี่ยของเก่าจะมีแค่นี้นะครับ มันจะต่างกันประมาณนิดนึง ผ่านเราโหลดก่อนนะครับ เปิดแล้วนะครับปึ๊บ หลอดสว่างจ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเพลงนะครับ จริงๆหลอดได้หรี่ลงแล้วนะ คือ หม้อแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็พัดลมตัวหลังกินไฟด้วย แล้วก็พัดลมตัวนี้ก็กินไฟนะครับ ตอนนี้ผมลองแอบปรับไฟลงแล้วนะครับ แต่ว่าไฟยังมาไม่เต็มนะ ข้างขวาดังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดังๆนะระบบจะตัดนะครับ ตัดแล้วนะครับ เพราะว่า ไฟไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดแล้วเสียบตรงดูนะครับ ว่าเกี่ยวกับไฟไม่พอหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันตกคร่อมที่หลอดโหลดนะครับ หลอดโหลดแดงจ้าเลยนะครับ หลอดโหลดผมถอดออกแล้วนะครับ ปลั๊กตรงผมเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์นะครับ ปึ๊บ ติดหมดนะครับ ลองข้างซ้ายนะครับ โหแรงมากเลยนะครับ ดอกลงนี้จะขาดนะครับ ข้างขวานะครับ ดอกจะขาดไหมเนี่ย หม้อแปลงลูกใหญ่มากครับใส่เร่งกว่านี้ไม่ได้นะเดี๋ยวดอกขาดนะครับ ให้ดูนะ
Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket.
My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not. This is not.
ปิดนะครับนี่เปิดนะครับเดี๋ยวไฟแดง protect นะครับ จะแดงแล้วก็ดับไป ตอนนี้ผม test กับตู้15 นิ้วนะครับนี่นะ ต่อ Speakon นี่นะ สองตัวนะครับ นะ ปิดที่โทรศัพท์นะ อันนี้เรามา test นะครับว่า hum หรือเปล่านะครับเราก็เร่ง volume ให้สุดเลยนะครับ นี่นะ เร่งสุดนะ แล้วก็ไปที่ตู้นะครับ นี่นะครับไม่มีวีดนะไม่มีวีดไม่มี hum ไม่มีอะไรเลยนะ นี่ขนาดผมคาสายสัญญาณอยู่นะ เดี๋ยวเบาก่อน ถ้าเกิดของใครนะครับเอามาเร่ง volume สุดแล้วก็มีจี่มี hum นะครับให้ดึงสายตรงนี้ออกนะเนี่ย สายที่เราเสียบเนี่ย เห็นไหมครับแล้วเราก็มาลองเร่งนะครับบางทีมันไม่ได้ hum มาจากตัวแท่นนะครับมัน hum มาจากสายสัญญาณนะมันอาจจะไปพลาดอะไรอยู่นะครับเราก็เอามาเร่งอย่างนี้ครับเนี่ยอย่างนี้นะครับไม่มี hum นะ เนี่ยนะครับไม่มีนะเงียบเลยนะครับถ้าถอดสายสัญญาณออก เดี๋ยวดูมิเตอร์ผ่านช่องเหล็กตรงนี้ไปนะครับนี่นะผ่านไปตรงนั้นนะครับผมไม่มีที่วางนะไฟ24โวลต์นะครับตรงนี้นะที่ผ่านมาเป็นเส้นสีฟ้านะครับ bridge rectify แล้วจะได้อยู่ประมาณ34 35โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ เห็นไหมครับจะได้อยู่ที่ 33.5 นะครับ ผมก็จะมาผ่านนี่นะครับมันจะมี VR อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่ครับ VR ตรงนี้นะแล้วผมก็ลดโวลต์ลงแล้วนะครับเดี๋ยวโวลต์ลงเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ใช้อยู่ที่ 7.5 โวลต์นะ ใช้พัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับว่าเวลาเร่งเกินไปแล้วพัดลมมันจะดังนะครับถ้าไฟ 12 โวลต์นะครับ bridge rectify แล้วจะได้อยู่ที่ ประมาณ 15 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นไปนะเดี๋ยวใครฟังเสียงพัดลมนะ เห็นไหมนะครับ 9 โวลต์แล้วนะครับ พัดลมดังแล้วนะเปิดแล้ว เห็นไหมครับ นี่แค่10 โวลต์นะครับดังมากแล้วนะครับ โอ้ เห็นไหม2 โวลต์นะครับ โหดังมากเลยนะครับ ก็โอเคครับปรับให้รู้นะครับว่าตรงนี้ เวลาเราอยากให้พัดลมเบานะครับเราก็ลดลงมานะครับ นี่ผมเอาไว้ที่ 7.5 นะเพราะว่าลมแรงมากครับเป็นพัดลม10 โวลต์ก็ยังดังอยู่นะครับถ้าฟังอยู่ตรงนี้ ได้ยินดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้ที่เดิมนะครับเพราะว่ามีพัดลมตัวหลังด้วยช่วยกันดึงอากาศนะครับคงไม่ร้อน ต่อไปก็จะมาวัดกำลังวัตต์นะครับผมแอบวัดไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าผมจะมาวัด2โอห์มให้ดูนะครับ2โอห์มคือกำลังวัตต์มันจะได้เยอะสุดแล้วก็โวลต์จะได้ต่ำสุดนะมันจะหลอกกันไม่ได้นะครับอันนี้ถ้าดูโวลต์จะเป็นโวลต์ต่ำสุดนะครับของแอมป์ท่านนี้นะผมใส่คลื่นใส่อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่2โอห์มนะครับเดี๋ยวผมวัดเสร็จเดี๋ยวผมให้ไปดูนะว่าผมต่อจริงๆนะเดี๋ยวผมขอ วัดคลื่นก่อนนะครับแอมป์ดูตรงโน้นนะครับโวลต์ดูตรงนี้นะแล้วก็คลื่นดูตรงนี้นะครับ ที่ผมแอบวัดไปนะครับได้อยู่ที่46โวลต์นะเดี๋ยวผมจะหมุนนะครับ ไปแล้วนะครับ ยังไม่ขิบนะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับผมกลัวฟิวขาดนะครับ ครับ46โวลต์นะครับ 20.8 แอมป์นะ นี่นะครับ นี่นะ ไม่ได้ตัดต่อนะลากไปให้ดูเลยนะครับ2โอห์มนะครับอันนี้ผมเอามาวัด 2.6 นะไม่ได้ต่อแล้วนะครับเพราะผมแอบวัดไปแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวมีโหลดผม4นะครับ4เอามา นี่นะครับขนาดนะครับ นี่นะขนาดนะ4ขนาด4เป็น2นะนี่นะครับ โวลต์จับฝั่งนี้นะ หลอกไม่ได้นะโวลต์จับฝั่งนี้นะ แล้วก็สายสีแดงเนี่ยลากมาหาสายโพลบนะครับนี่นะครับจับเฉพาะลูกเดียวนะเพราะว่ามันขนานกันอยู่แล้วนะครับไม่มีหลอกนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุปเลย หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับสูง5นิ้วนะ FC เขาซื้อมาคนขายเขาบอกว่าเป็นหม้อแปลงของต่างประเทศนะครับ สรุปวัดกำลังวัตต์ของแอมแท่นนี้นะครับที่วัดเมื่อกี้นี้นะได้46โวลต์นะครับจะหลอกกันไม่ได้นะเห็นไหมครับ2โอห์มนะครับจะได้46โวลต์นะครับโวลต์จะต่ำนะ ถ้า8โอห์มจะได้53โวลต์นะครับตรงนี้ไม่สามารถหลอกกันได้นะครับเพราะว่าโวลต์มันจะลดลงมาเป็นลำดับลำดับนะครับตามจำนวนโอห์มลดลงนะครับก็จะลดลงมาตามนะครับถึงผมไม่ได้วัด 2.6 โอห์ม4โอห์ม8โอห์มให้ดูนี่ก็หลอกกันไม่ได้ครับเพราะเมื่อกี้นี้ผมวัดให้ดูได้ 4.6 โวลต์นะครับก็สรุปแล้ว8โอห์มนะครับตอนที่ผมแอบวัดนะได้53โวลต์นะครับเอา53โวลต์นะครับคูณ53นะครับจะเท่ากับ 2,809 นะครับเอา 2,809 นะครับมาหาร8โอห์มนะครับจะได้เท่ากับ channel ละ351วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ702วัตต์นะแล้วผมก็มาวัดที่4โอห์มนะครับได้ 11.5 แอมป์นะครับได้51โวลต์นะครับเอา51คูณ51นะครับจะเท่ากับ 2,601 นะครับเอา 2,601 มาหาร4โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละ650วัตต์นะครับคูณ2 channel จะเท่ากับ 1,300 วัตต์นะครับแล้วผมก็มาวัดที่ 2.6 โอห์มนะครับได้อยู่ที่ 16.9 แอมป์นะครับได้49โวลต์นะครับ49คูณ49โวลต์จะเท่ากับ 2,401 เอา 2,401 มาหาร 2.6 โอห์มนะครับจะเท่ากับ 923 วัตต์นะครับคูณ2 channel จะเท่ากับ 1,846 วัตต์นะครับ แล้วผมก็มาวัดที่ 2 โอห์มนะหม้อแปลงลูกนี้มีกำลังดันลงมาถึง 2 โอห์มเลยนะครับถ้าเพราะว่าได้กำลังวัตต์สูงกว่า 2.6 โอห์มนะครับถ้าใครเคยจำได้ที่ผมเคยวัดให้ดูบ่อยๆนะ หม้อแปลงลูกนี้ได้กำลังวัตต์สูงสุดที่ 2,116 วัตต์นะครับ 2 โอห์มได้อยู่ที่ 46 โวลต์นะครับเพราะ 46 โวลต์คูณ 46 โวลต์จะเท่ากับ 2,116 นะครับเอา 2,116 นะครับมาหาร 2 โอห์มนะครับจะได้เท่ากับ channel ละ 1,058 วัตต์นะครับคูณ2 channel จะเท่ากับ 2,116 วัตต์นะครับได้ตั้ง 20 แอมป์เลยนะที่ผมวัดเมื่อกี้นี้นะครับ คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ